นักแสดงที่ได้รับรางวัลนะครับ Popular Vote ในวันนี้ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานกันแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก Nation Group นะครับและตัวแทนจากบริษัทผู้สนับสนุนทุกท่านขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับ และก่อนต่อจากนี้ไปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานคมชัดลึกนะครับที่ได้คัดสรรสุดยอดผลงานดีๆด้านต่างๆในวงการบันเทิงไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ก็คงจะต้องขอขอบพระคุณนะครับคะแนนใจนะครับคะแนน เรียกได้ว่าคะแนนโหวตนะครับเพราะคุณคือส่วนหนึ่งนะครับของการตัดสินนะครับในครั้งนี้จริงๆคมชัดลึกอวอร์ดครั้งหน้าครั้งที่เก้าคงต้องอาศัยนะครับเ, เรียกได้ว่าคะแนนทุกๆคะแนนมาเลยนะครับเราขอขอบคุณสปอนเซอร์ดังนี้นะครับ โตโยต้านะครับพีอุสนะครับบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับ เจเล่บิวตี้นะครับ ฟิล์มกรองแสงลามิน่าครับ ซินไฉหัวนะครับมืออาชีพแห่งการซักแห้งนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาพิสและโตะนะครับเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน ทีวีไดเรกครับ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลลาดพร้าวจัดงานโดยคมชัดลึก เอ็น บี ซี และ Mango ที วี นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนักแสดงชายยอดนิยมนักแสดงหญิงยอดนิยมจะได้รับบัตรของขวัญจากซินไฉหัวนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทุกสาขาเลยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ต้อง หมดเวลาหมดหน้าที่ของผมแล้วคงต้องลาไปก่อนนะครับกับความความประทับใจบนเวทีนี้นะครับยินดีด้วยและผลประกาศประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้านะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนจากทีมงานทุกคนว่า ขอขอบคุณ ขอเชิญทั้งหมดที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับขอเชิญบนเวทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล Popular Award หรือรางวัลใดๆก็แล้วแต่ขอเรียนเชิญเลยนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับแฟนคลับทั้งหลายนะครับขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ และปีหน้านะครับและปีหน้าเราคงจะได้มาเจอกันนะครับและก็คงจะมีแฟนคลับแบบนี้หนาแน่นแบบนี้อีกนะครับเอาละครับวันนี้คงจะหมดเวลาแล้วขอขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ <laughs>